เอาความน่ารักมาฝากอีกครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ไม่ได้อ่านไม่อ่านดาวแน่แต่ถ้าส่งเข้ามาก็ขอบคุณเหมือนกัน
แสนสี่ แสนห้า
อ๋อ
เฮ้ย
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
ขึ้นแล้วเนี่ยกูขึ้นนะ
โทษ
สัตว์
โทษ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 ครับโทษครับแสนสี่ครับแสนห้าครับแสนสี่
ทำกระจกกูขึ้นนะเอา
เออไม่โชว์คนดูเฉยแค่โชว์คนดู
พี่เขาอยู่ไหนวะ
งั้นโชว์เขาทำไมมันจะบอกราคาเขาทำไมล่ะ
เปิดดิเปิดดิเปิดโอ บี เอส ดิ
มันเหมือนกูโชว์ความ
ไอ้เมื่อกี้ใคร
มองไม่เห็น
โง่
เมื่อเมื่อกี้ใครมาเรียกพี่กายวะ
ดูครับแสนสี่ครับ
บีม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 
แสนสี่ครับเฮ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ไอ้พี่เหรอ
สู้ๆนะคะสุดหล่อทั้งหลาย
เฮ้ย
มึงต้องจำไว้เลยถ้าสมมติทีมตายสามมึงหนีไปเลยมึงเอากองไฟไปคนเดียวพอ
โทษครับ
<laughs> ผมมองกล้องไปเหรอ
อ่า
ผมเอาไอ้ดับมาเดี๋ยวตอนเนี้ย
อ่ามึงเปลี่ยนตัวเอ้ยไม่เอองั้นไม่ต้องละไม่ต้องเอาเพราะว่าเมื่อกี้มันมีชุบใช่ป่ะเกมนี้มันมีชุบมันก็ไม่จำเป็นต้องเอากองไฟแล้วไม่จำเป็นต้องมีตัวห้อยแล้ว
โทษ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 
มันห้อยได้เหรอวะถ้าถ้ามีที่
เฮ้ย
โทษ
จุดไปเดินน้อย
ไอชินีคอสทุกอย่างเลยมั้งเนี่ย
โทษ
เอาตี้ใครเนี่ยไอ้ใจกีรีตี้ใครวะ
ไม่รู้ อ๋อตี้ลาวกาวหรือเปล่า
ตี้ใครวะ
ไม่รู้อ่ะ กูรู้จักอยู่ทีมเดียวอ่ะเนี่ยทีมเนี่ยรู้จักอยู่ทีมเดียวเลยทีม
สวัสดีครับวัยรุ่น
ทีมเรานะ
ใช่ไอ้มาแล้ว
สวัสดีครับ
มา
อ่า
ไอ้นี่
สวัสดีครับก่อน
เริ่มละ
สวัสดีครับก่อน
ไปนั่งที่ไป
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับวัยรุ่นไปนั่งที่ไป